ขอบ,บสดีครับท่านผู้ชมจากผู้ติดตามหนึ่งหลายคนตอนนี้ก็ลดเยอะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนเกือบตีสองแล้นะครับแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟใหม่กันเซิร์ฟนี้มีชื่อว่า 5M p a m นะครับฟังไม่ผิดครับ 5M p a m เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหอดนะครับอืมก็อันนี้จะเป็นหน้าาเกมนะครับหน้า2เพราะหน้าแรกมันนานเกินไปว่าจะอัดชิปก็ไม่ได้อัดอันนี้ไม่ได้ตื่นนอนมานะครับตอนนี้ยังไม่ได้น,นอนนะครับตี1 58 บรรยากาศเงียบสงัดจะมารวูยูซ์นะครับเป็นน่าจะเป็นเซร์ฟเปิดใหม่นะเพราะเห็นก็เห็นอยู่ในยูทู e นะครับก็เลยลองดูมาเล่นเขาบอกเป็นซื้ฟเปิดใหม่ มาดูกันว่าจะมีงานอะไรบ้างตอนน่าจะนานพอสมควรนะรเขา้าอัปเดตไฟเกม,มผมจากผู้ติดตามหนึ่งร้อยคน ตอนนี้เหลืออยู่เก้กว่านะครับก็ใครที่ดูแล้วไม่กดติดตามผมขอนะครับกดติดตามให้ถึงพันซับเร็วๆนะครับถ้าผู้ติดตามถึงพันซับนะครับผมจะทำตามคนดูนะครับ อันนี้จริงจังนะครับใครที่มาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับอืมตอนนี้ก็รอนะครับขอตัดไปแล้วกันครับ นา,นานพอสมควรโยอันนี้ก็เกี่ยวกับเมตดนะครับอันนี้ก็เจ็ดแล้วครับเป็นเวลาตีสอไปกันต่อตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา98แล้วนะครับก็98แล้วนะครับ อาจจะเสียงเสียงหมารบกวนนะครับไม่เป็นหมาเนาอรบล,ลบกวนอีกแล้วมาครับเสียงก็ลืมหายไปแล้วอระหว่างรองไปไปเพลงกันดีกว่าฟังเพลงกันดีกว่า <S 2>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  Boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a blood? chuck it on your father, you chuck it on your brother, and you chuck it on your sister. You chuck it on that one, and you chuck it on me. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? I'm gonna give you no break, not even With the love of reflection comes and reflection goes. I know sometimes you wanna let go. Hey, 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 I know sometimes you wanna let go. <laughs> ใช่ไหมนี่เป็นกาะไวลิดมาตุ๊ดมามล้ใช่ไหมเดี๋ยวลองใส่รหัสใช้ด้วยเดี๋ยวผมพาไปหาเวลิดครับไปเลยมากันดูละไม่ได้กอกเวลิดนะครับประเทศนี้เป็นรหัส ผ่านส่วนตัวเลยนะครับไปดูมาแล้วเป็นรหัสผ่านส่วนตัวนะครับผมา ได้เราได้ดาวโหลดไฟเกมใหม่วันนี้จะได้รีวิวั้ยเนี่ยน่าจะไปกดโดนลบออกไอ้เหี้ยอย่าไป What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your brother and you chuck it on your sister. You กูสร้างกันมาตั้งน,นานมึงกับเรากูเจ๊แค่ก็พวกกูจะน,นั่งคานและพวกกูเป็นคนจะเทและพวกกูไม่เคยยอมเลยก็บอลแอนด์ y ีเวกูเป็นไปทรงโซนพอกูเฟลไลก็แผลก็พวกกูเจ๊แค่ในไฟแอมกูฟลอมนะคิงบัลลังที่พวกกูคลอมมันช่วยมาชิงมันออฟวิทเทงกูฟังทงหองแฟมิเลียเซนเตน มันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงดองกูเคียวกับพวกกูเจงแค่ในไฟแอมกูฟลอมอะเค็งบันลังที่พวกกูครอมมันช่วยมาชิงมันออกวิเทงกูฟังทงหลงแฟรมิเลียเซนเต มันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงดองกูเคี้กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่โอเปร่าและกูก็สู้กันมาทุกท่าและจนที่พวกกูยืนพวกกูตายมาไม่ง่ายกูเจเค่มึงก็รู้ว่ากูลาายกูโค้งทั้งทีอดออนเดอะไฟกับไมค์แก่และของกูมั่นใจในไฟแอมพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันเป็ีศาและมึงก็รู้กูขาไม่ตายกูต้องไปแลกกี่แก๊งถ้าพวกมึง how ยัง e a d y ้ o d กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กูเจเค่ ก็พวกกูจะนั่งคาและพวกกูมันคอจะเทแต่พวกกูไม่เคยยอมไรก็บอ o เอนี่เว้ยกูเป็นเป็นโรงสนพวกูเฟลไรก็แพล n ก็พวกกูแจงแค่ในไฟแอมกูฟอร์มได้ king บัลลังก์ที่พวกกูครองมันช่วยมาชิงมันออกไว้เทงกูฟังทองหลงแฟมีเลยเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกูเคียก็พวกกูจงแค่ไฟอมกูฟอร์มด้ i n g บัลลังก์ที่พวกกูคองมันช่วยมาชิงมันออไวทกูฟังทององแฟมีเซนเต มดูเสื่อมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงเดินกูเคียงเ้เลยพวกมึงเป็นขี้เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ข้าบบมาแล้วทอนการให้ได้ตลอดในซานแต่พวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตะลกไอ้สัตว์อย่าคลายมาจ้องตาตัดไปต่อครับ กูสร้างเันมาตั้งนานมึงก็รู้กูเจ๊แค่ก็พวกกูจะนั่งคานและพวกกูมันคนจะเทและพวกกูไม่เคยยอมเลยก็บอล anyway กูเบนเป็นทรงโซนพอกู feel like ก็เพลก็พวกกูเจ๊แค่ในไฟแอมกูฟอร์มนะคิงบันลังที่พวกกูคลอมมันช่วยมาชิงมันออกไม่เทกูฟังทองล้องแฟนมีเลสเซนเต้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกูเคลก็พวกกูเจ๊แค่ ฟแอมกูฟลอมนักเคียงบันลังที่พวกกูคล้องมันชวยมาชิงมันอ่อนไปเท่งกูปางทองลองแฟมีเลสเซนเต้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกูเคิวกูเคยไม่มี ไแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่โอเปซ่าและกูก็สู้กันมาทุกชาตและจนที่พวกกูเยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายกูเจเอแค่มึงก็รู้ว่ากูลาพวกกูโคตรดังท็อปอันเดอร์ไฟกับไมค์แกแต่พวกกูมั่นใจในไฟเอมพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูต้องไปแล้กี่แกงถ้าพวกมึงฮาวยังเรดได้กูสร้างมันมาตั้งนานมึงก็รู้กูเจแคกก็พวกกูจะนันงคานและพวกกูมันโคตจะเทแต่พวกกูไม่เคย ยอมไรก็บอล any way กูเป็นเป็นโซนโซนพกู feel like a p l a n กกับพวกูแจ้กแค่ในไฟแอมกูฟอร์มดแขงบัลลังก์ที่พวกกูคอมันช่วยมาชิงมันออกไปเทงกูฟังทอง้องแฟมิลี่เซนเต้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกูเคลกับพวกูแจ้แค่ในไฟแอมกูฟอร์มได้แข็งบัลลังก์ที่พวกกูครองมันช่วยมาชิงมันออกไปเทงกูฟังทอง้องแฟมิลี่เซนเต้ความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดน ไอ้แหลมพอกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไร่คาไปมาละทอนการให้ได้ตลอดได้สันแต่พวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลายมาจ้องตาแลพวกกูจะนนั่งคานเจอพวกกูมันแกรนเวยบัลลังก์กูครองมันนานใครก็รู้กูไม่ต้องเซ็ตรองมีหนึ่งซ้อนทามึงทำเพื่อให้กูเจ็บถ้าใครมาล่ำแซนมึงก็โดนพวกกูแกมตูสร้างกันมานานมึงก็รู้กูเจ๊แคมแลพวกกูจะนั่งคานแล้วพวกกูมมนควรจะ และพวกกูไม่เคยยอมไรก็บออนด์อ a เ y นต์กูเป็นไปทรงโซนพวกกูเฟลไลก็แพลก็พวกกูใจกแค่ในไฟแอมกูฟลอมได้เค็งบัลลังก์ที่พวกกูครองมันช่วยมาชิงมันออฟวิทิกูฟังทงหลงแฟนมีเลสเซนต์ต่ความรู้ซิมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงดองกูเคิลก็พวกกูใจกแค่ในไฟแอมกูฟ r อม t ด e เค n งบัลลังก์ที่พวกกูครองมันช่วยมาชิงมันออฟวิทกูฟังทง้ลงแฟนมีเเซนต มซึ่งมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนคูกเข็นแต่เดิมดกูใช้ชีวิตไม่แค่งราอกตัวบัดนีวันใ o w y กยาได้คิดกลับไปกูคงไม่ชอบโชว์กูได้ด้เคได้ตะเก็น n ะเก็นภายนอกมันอาจจะน่ากลัวแต่กูไม่สนงกูไม่เห็นมันในเฟนตอนนี้กูแค่แตคนในกลอกลัวแย่พวกมึงก็รู้อยู่ว่าแน่นอนเจ๊เคมันหกวกเลยโครววพมงซิแต่มึงน s ร o w we say no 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 no

ให้เดินอยู่ในเกมใส่กูเดินไข่ตัวอ้อยนอนแม่ติวห <c oughs> <'t> ัว,หวยังไม่หายปวดเลยวันนี้ขอแห้งแดงน,น้ำเป็นหลายควายต้มขวดกูดไม่เบากูไม่เอาไม่หักตัวนะเดี๋ยวก่อ, <c oughs> อนว่าไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดปง่ง เงินลูปีโอ๊ยขยาช่วยเทสาสาวผมไม่ยุ่งผมไม่นรักแฟงบุกเข้าส่วนผักและขโมยฟักแฟงอายุมันก็เล้งไปมัดแตงแต่เดไม่ค่อยเดีช่วงนี้มันครับบางบางบางซื้อถ่ยได้ยี่สิบอรลอแต่ยังมาขาเอข่ายตังค์ให้ส็จเนี่จะถึงเรืไม่มีใครเลล้แค่แค่ยี่สิบี่ถุงเยอะบบจูดใจไปเลยนุ่มบุกซีซีังาโอขายทงแย่นับางแบบเย็บอผสองน้าเอ้ยนุ่มี่บ้านมาแต่ได้แต่ขึ้นบกจะหลงเลือข้าวอร่อยไม่เข้ม อย่าีมนี่กูมาแบดบอยเห็นสาวล้ไม่หลีตํารวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกกีไม่งวยจัดแบบมหาเศรษฐีกระจงเริ่มค่าเราเอาไว้นองนำกึ่งขับรถจงเสาพังยับยึงเสาเสาเรียกร้องแล้วไปหาซักรือสุดทีไม่ตัดกูจะเอาไปตักมึงเช่หใช่กี่เกียรจำนอนตอนบ่ายอ่ะหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่ายอย่าฟิลโลนโดแต่ลูกบอลเขาจะขายต่อเปนี่ก้อนโตแต่ไม่รู้าเท่าห วันนี้แก้มใส่ก,กูเดินไข่ถั่วอ้อยโดนแม่ติวหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นไหลควายต้มปวดกูมไม่เามากูไม่เอาไม่อยากตัวแลวเ,เ,เดี๋ยวก่อนบอกไม่ที่คอนไม่ดีอดุดหมดบอกบอกจะจ้างไม่มีอ๊ะไม่อยากกลับบ้บอกว่าโดน แกดูทีเลียวถ้ามึงเข้าใจก็ซอยหาจะไล่จะข้ากี่ไล่กี่ข้ามาหาสมุนมึงก็ยังตามพวกูไม่ทันพระรัสมีพี่สูงที่สุดกูมีในทุกอย่างใน้มึง หวังจะเทียบกูได้ถ้าตูมึงเป็นชั่ววันละบินฟังโซนน้ำเงินขึ้นกลางอาลามแล้วหนาวสีคามขึ้นกลางแดแสงกรใหญ่ยงชุนไปช่วยทวีปชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่เขาบอกว่ากูไม่เนว่าได้่กูจะตายก็ฟื้นนทีและเข็ต่แชมป์มันอยู่ที่เอวก็พบา่าวกูคือเท่าเฟรนด์ไม่ได้เพ e s อเซฟเลยาะวกดมาแฮอะ I don't wanna <Spanish> say เพราะได้คนใจแคอ่ะฟัพวเด็กกระโปรงไอพวกมันกัมหัดและอ่ะกูโคตรจะโหดและพวกกูซัดลายแดนฟังพวกเด็กระเาะแล้วกูสไลป์ยู่แง้ ้ารเลมไมดี you know what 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 I mean กูปัากูวยหรูอมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าผู้มึงอยากวนไตฮาเลกู s ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่ากูดอนชาตัวไหนจะมีปัญหาเดโมชิเขาพร้อมแทง อย่าดีเดาเอาสุปตีมไปช้อนแกงต่อไปต่อชาโอนไวโดนที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบ้านกูเป็นโคตรลิสหล่อเวยแล้วโอนไวระวังแล้วกันจะติดใจอยากได้แค่ไฮแลนด์อะ What you gonna do เมื่อพวกขี้ฉ่ายเกเกงจะทำมึงยังไม่กู้มึงอยากได้คิดมันเล่นกับไฟอ่ะไรก็ยอมมาุูดขูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งเราเปิดกันดังตุ้มทำพูดกูโคตรดีแล้วซอยคอกูท็อปวิ่ง Hold up avoid อย่าเอาข่าวว่ not win เลยให้คิีแพ้ยังไงมึงก็ not win อ้าแล้วก็จะเจ๊กูรอบยิงไอ้ไฮแลน You know what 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 do ตัวประคายกูสวยหรูอะด o ดไม่ใช่สุคุมแต่ว่าพวกมึงอยากกวนใจบ่อยเกินมนกินโซลิกและออนไว้ฮก็คำนั้นไรกูโดนใจตายดีนะระวังก็สุดจะโดนตายแล้วถอไปตรงที่มากี่ลอดกูก็จะสื่อลงไปคูซิวเวอร์เฟกแกงมีแต่คิวเลอร์เบคแกันฮาเลมในไฟเอ็มกูแบบว่าวเนอร์ เคลียกันขยะเน่าในทินเดอร์ว่าไงขยะเบรกุจ่าที่มันซนที่ละกพร้อมกับมันวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจอจ้ามึงเจอก็ฮาเลมแนะนำมึงก็อยากขาดใหญ่ในก็ฮาเลม What you gonna do โดยผู้ขี้ชั่งการจะทำมึงยังไม่กู้มึงอยากได้คิดมันเล่นกับไฟอะไลคก็ยยมมาทูดกูมาเป็นบิ๊กแบงไม่ละเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีแล้วซอยคอกูท็อปวิ่ง Hold on my boy I'm ย่าอึมเขาเป็นน็เลยให้ยิ้มเพยยังไงมึงก็น็อตวินอ๋อแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไง้สายฮาเล ไม่จริ You know บ่บ่ก็ได้ว่ามีสุภาพกูสวยหรัวดูดีไม่ใช่สุข,ขุมแต่ว่าพวกมึงจะควรนใบอยเกิในในคลิปโซลิคและออนไว้ฮะก็ค้ออะไรก็โดนใจตายดีนะระวังจะสูงจะโดนตายแล้วต่อให้ไขึ้นมากี่รอบกูก็จะสีมึงลงไปเอ้ามาไอาสัตว์จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัดมาหมูมมม่ลึดเดียวโทรไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูสัตว์ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์หน้าที่ตึงตึงลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชะเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้าเคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้า เห็นพวกมึงติ่มกูอยากกี่มามากบอดมีไหนพร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยทักกากกูเสียวกันมากๆตอเดีวพวกเด็กขี้แค้นเดือแวนหรือแซดอีกออตอนที่พวกกูแรปกับแรปหาตอนแซดตอนแอดกูเหมือนกับแจ็คและแม็กกูแบดดีพอดีว่า ยังคุยกับพวกกระจอกเบาหน่อยเขาวินเธอเด๋ยวหัวกระสุนลุยอีดอกไม่ในกูสั่งข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดสลาแบบวมนล่ะที่ดกับเอาไว้ดีจังว่าอีหอตกันคือี่ที่ What you gonna do เปดยวกคี้ฉายเดกเกจะทำมึงยังไม่กู้มึงอยากได้คิดมาเล่นกับไฟอะนก็ยมมาทูดกูมาแ็บบิ๊กแบงไม่ละเปิดกันดังตุ้มทำทูดกูโคตรดีแล้วอยคอกูชอบวิ่งเขาดำมาบอยยังเขาไม่นัดิ่งเลี้แพ้ยังไงมือึงก็ not win อ แล้วก็จะเจ๊กุลรอบยิงไอ้คลาดฮาเลนไม่จริ you know บอกบ,บอกก็ได้ว่ามินต้นประคายกูสวยหรูอ่ะมันดูด,ดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอยากกวนไตบ่อยเกินได้ไคิดโซลิคและออนไว้ฮะก็ความเงินไลคือโดนใจใตายดีนักระวังกันสุนจะโดนตายแล้วต่อใหยปืนขึ้นมาก,กี่รอบกูก็จะสีมึงลงไปตาย